ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานรวมพลังขอพระทานพรเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ขอเคารพขอบูชาพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระบรมมหาราชวังในสยามประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิชัยมงคลท่านท้าวหิรัญพนาสูรจงดลบันดาลให้พิธีมหามงคลนี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาอาจาริยปาทัง เมสกการิยสัมพินทยายังสัพพโท สังวินาศสันติสิริเพทายาวิโยธิยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทเทเวสสัพภูทิปสังเขมันตุมารสิทธิโอมพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านท้าวหิรัญพนาสูร พระภูมิพระธรณีกรุงพาลี สหปริวารายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวหายนะมามิสิระสานาโคปัฏฐวิยังปณิธาหโต เทหิเมสุขสัมปติสัพพทาปุรัตถิมัสมิงทิสาภาเคตตระโทจะมหาราชา สัปปริวาราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอาคเนเยทิสาภาเคภูตาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาทักขินัสมิงทิสาภาเค วิรุณหโกจะมหาราชาสัปปริวาราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจาเนรติยังทิสาภาเค มหาเทวาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจา ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเค วิรูปโข จะมหาราชา สัปปริวาราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจาพายพัสมิงทิสาภาเคนาคาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจาอุดรัสมิงทิสาภาเคกุเวโรจะมหาราชา สัปปริวาราเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจา อีสามนัสมิงทิสาภาเค ยักขาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขมนะจา สุปปพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชัน ตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉา มิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิอุปริมัสมิงทิสาภาเคจัตตารโอเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมจะสายทิทังทิโตจะสุรโข จะเทวเสโทจะเทวปุญญโก จะเอเตจัตตารโอเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนา สังฆปัสสนาพุทธคารวาธรรมคารวาสังฆคารวาเอหิสมาคัมตวาปริพุนชัน ตุทิโตจะสุรโขจะเทวเสโทจะเทวปุญญโก จะจะรังวาทิตังวานิสิมนังวาสยานังวารัตติงวาติวาวาสัพพทารขันตุมหาเทวาตินมัสสีอธิวบดีมหาเทวะพระสยามเทวาธิราชอีกท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาโหรพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิและอมรินทราธิราชเจ้าอันเป็นประธานแด่หมู่นิกรอมรคณาเทพเทวาทรงรักษาสัปตพิทฤกษ์ในภูมิโลกนี้กาลบัดนี้ข้าบาทผู้โหราโดยสมญาขอรัตนาทวยเทวาผู้สถิตทุกชั้นฟ้าในสากลจักรวาลอีกเทพไทยผู้สถิตทั่วแนวเขตมณฑลสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขออัญเชิญเสด็จสู่มณฑลสถานลาน ลานสองพระบรมราชานุสาวรีย์ ฟังสดับซึ่งค่าและคำอธิษฐานพรรณนาของผู้ร่วมณมณฑลสถานพิธีแห่งนี้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยในวาระครบรอบร้อยปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดงานเทศ เทศมหาชาติเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการวาระดังกล่าวเพื่อให้การจัดงานเทศมหาชาติในครั้งนี้ สำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมดำเนินการทุกฝ่ายท่านพงษ์พยมวาสภูติประธานชมรมนิตินิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญชัยสถิต มั่นในธรรมรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณวาสุกรีก้าไพลีอุปนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจึงได้พร้อมใจกันจัดตั้งเครื่องพลีกรรมบวงสรวงอำนวยปวงสรรพพีต่างๆน้อมเกล้าอุทิศถวายแด่พระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าโดยเฉพาะดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและท่านท้าวหิรัญพนาสูรพระภูมิชัยมงคลเจ้าที่เจ้าทางเทพไทยผู้สถิตทั่วแนวเขตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตและขอพระราชทานพรในการจัดงานในครั้งนี้ตามบุรพจารีบรรพิสัยแต่โบราณขอเดชานุภาพคุณพินิหารอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกชั้นฟ้าจงประสาทประสิทธิ์สรรพพรชัยโดยอิสรานุภาพแด่ท่านพงพยมวาสภูติประธานชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญชัยสถิตมั่นในธรรมรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณวาสุกรีก้าไพลีอุปนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ชัยยะชัยยะขอพรท้าววชรีเทเวศจอมเทวันชัยยะชัยยะขอพรพระผู้เป็นเจ้าปิ่นไกรราชชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุมหาราชจตุโลกบาลชัยยะชัยยะขอพรเทพทุกสถานตั้งแต่ภูมิเทวันพระพฤกษ์เทวินสิ้นทั้งอากาศเทววิมานสถานชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมเหสรศักดาหามทุกๆพระองค์จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยบริบาลบริลักษ์พิทักษ์แต่ท่านพงพยมวาสภูติประธานชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญชัยสถิตมั่นในธรรมรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านวาสุกรีกล้าไพรีอุปนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมคณะกรรมการผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและทุกท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ให้เสวยสวัสดิ์นิรามัยอุปัทวะสัพพภัยอย่าพลันแผ้วขอจงอยู่ด้วยความเกษมสุขทุกเมื่อเทอญ ข้าบาทขอยอกรประนตทศคณะประนมน้อมพร้อมกายวจีจิตประดิษฐ์เบญจางยุคนหัตสางชุรีกรบวรวิจิตรกระพุ่มแทนโกสุมทูปเทียนมาศสักการชาติสุคนทวิจิตรบูชิตในบัวบาทชิเนนทรนาถไตรภพขอเคารพปริยัติธรรมสัพพะอัสดางชิโนรสย่อมปรากฏสามสิ่งเป็นยอดยิ่งดิเรกคุณอดุลวิจิตรภพขอเคารพอมรมหิตอธิอิศวรดำรงทรงอุสภาหนะชำนนทิพยบลังหงอีกทำรงมยุรยาตอาสนะสุพรรณวิจิตรชวริตทิพยถนิมการพิสารสิทธิศักดามหันตาดิเรกน้อมเอกอัครวชิรหัตถ์ปิ่นสุทัศน์ทิพยสถิตเลอคชวิสิทธิพาหนอัมพลเทวบริพารตราการวชิราภรณ์งามบวรขจีวันขันวชิราวุธวิสุทธิทิพยเรืองเดชอีกจตุรัสเทเวศวราริศสถิตทิพยสถานพิมานอภิบาลโลกบริลักษ์พิทักษ์ทั่วทิสาดลเยี่ยมเย็นยนไตรตาด้วยศักดานุภาพอาทราบสิ้นทุกแห่งทั่วล่าแหล่งลำเนาอีกขอเคารพรับนบเทพเท้าโดยจบทั่ว ทั่วภูมิโสรสช่อชั้นจบเบื้องบันไตรจากสิงห์สำนักทั่วสถานทิพยพิมานแดนจบหนึ่งขอเคารพเทพยเจ้าผู้ผู้สถิตทั่วแนวเขตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและเทพพักบริพารหลากหลากเทวสมญาดุจพระนามมาแล้วไซขออัญเชิญเทพทุกองค์จงเสด็จด้วยทิพยลีลาสู่บัญญัติตาอาจมณฑลมงคลคฤหพิธีเชิญรับเทวปรีวรามิตรสักการกิจบวงสรวงขอปวงเทพยินดีอเนกมีสัพพตรการธูปเทียนมารสุคนธชาติขอราธนาทวยเทวาจงเสด็จมาดังจำนงฟังข้าบาทบูชาพรรณนาบทความตามเบื้องบทกษัยและเทพไทยโปรดดลบันดาลให้บรรลุดังประสงค์แห่งข้าบาททั้งหลายตั้งมั่นอธิษฐานเพื่อไพบูลย์ศรีอันจะมีในเบื้องหน้าขออมรเมืองฟ้าช่วยคุ้มภัยสัพพะภัยท่วนทั่วทุกข้อความตามจิตจำนงท่วนถ้อยทุกประสงค์ทุกข้อโสติเทิน สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะพรหมเตเชนะอินทเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปติอทิจโจรัตติมาภาติจันทิมาสนโตคติโยตปติชายีตปติพรหมโนอัฏฐสัพพะโมโหรตังพุทโธตปติเตชะสาติสิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดชอบคิดประกอบก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยนาสิทธิกัมมังการใดตั้งใจปองฉลองพระเดชเจ้าล่าอย่าเลิศอย่าราช้าผลิตได้ดังประสงค์พลันเทิมสิทธิการิยตถาคโตพระสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสยบหลีกแล้วขออุปัตถวันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยพามฉะนั้นนา สิทธิเตโชชโยนิจัง มีเดชเปลืองปรากฏ ผู้ทรยศปองร้าย จงกลับแพ้พ่าย ผ่องพ้นภัยพามเถนา สิทธิลาโภนิรันตลัง ลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลั่งล้น คือนาทีถังท้น อย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรจงประสิทธิ์แด่ท่านพงพยมวาสภูติ ประธานชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุญชัย สถิตมั่นในธรรม รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านวาสุกรีกล้าไพรี อุปนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทุกท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีนี้ทั้งหมด ขอให้ทุกท่านนึกคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา อุปสรรคปัญหาต่างๆของท่าน ขอให้หมดไป ขอให้การจัดงานเทศมหาชาติในวาระครบรอบร้อยปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในครั้งนี้ จงประสบผลสำเร็จโดยราบรื่น ปราศจากอุปสรรคอุปัตถวภัยอันตรายนานา และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย อย่าช้าให้เสร็จสมดังข้าบาท พร้องพร่ำให้นี้เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ